สวัสดีครับผมซีตากล้องลันลานะครับผมวันนี้เช็คอินสตูลนะครับกับช่วงรายการเรื่องราวดีๆที่บ้านเรานะครับผมวันนี้เช็คอินสตูลเรามาเช็คอินกันที่ตำบลควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับด้วยทางเพจของเรานะครับได้รู้มาว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงนะครับจะจัดกิจกรรมดีๆเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับหรือชาวสวนนั่นเองในช่วงสถานการณ์โควิดส่วนผลไม้ของบางท่านมีปริมาณหรือผลผลิตที่เยอะมากและก็ไม่รู้จะส่งออกขายที่ไหนนะครับทางองค์การบริหารก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันสำคัญที่จะต้องลงมาช่วยพี่น้องนะครับและซื้อผลไม้ของชาวสวนนะครับมาไลฟ์สดขายในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับบรรยากาศน่าสนใจมากครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปรู้ในเรื่องของกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนนะครับไปชมบรรยากาศการปั่นจักรยานชมเส้นทางสวยๆที่ตำบลควนกาหลงและที่สำคัญจะพาทุกๆคนนะครับไปชมความสวยงามของธรรมชาติที่ตำบลควนกาหลงกันจะมีความสวยงามและฟินขนาดไหนนะครับไปกันเลยวู้ฮู้ การรวมตัวนักปั่นจักรยานปั่นจักรยานชมวิวธรรมชาติ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะนำนักปั่นนะครับ
ครับ
ชมสวนในพื้นที่ตำบลควนกาหลงเนี่ยเช่นเงาะโรงเรียนทุเรียนสวนมังคุดสวนลองกองสวนกวลางสวนจำปาดะสวนสละ
ครับ เราสตาร์ทที่องค์การบริหารส่วนตำบลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ก็ปั่นมาเรื่อยๆชมธรรมชาติสองฝั่งทางแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของตำบลควนกาหลงของเราทีนี้มาถึงจุดก็คือไฮไลท์ของงานของเราก็คือการมาชมสวนมาชิมผลไม้ปกติทุกๆปีเราจะมีรวมตัวนักปั่นเยอะไหมครับ
ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย
อืม
ปีนี้เนี่ยการจัดกิจกรรมเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะฮอตจัดกิจกรรมที่มีรวมกลุ่มประชาชน
ครับ
เยอะๆนะครับ
ครับ
ปั่น New Normal คือปั่นระยะห่าง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็จะรวมกลุ่มไม่เกินยี่สิบคน
อืมเป็นไงบ้างครับทุกคนได้ชมบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวที่นี่และได้ชมบรรยากาศการปั่นจักรยานชมแหล่งท่องเที่ยวชมสวนเงาะนะครับกับพี่ๆนักปั่นทุกๆคนนะครับเดี๋ยวสถานีต่อไปเราจะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
ว่าประมาณสักปีสองปีมันจะสูงแล้วก็ลูกมันจะค่อยลงมาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนได้ชมบรรยากาศการปั่นจักรยานชมเส้นทางสวยๆของตำบลควนกาหลงกันแล้วนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางเช็คอินสตูลได้ไปทราบข่าวมาว่าทางหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงเนี่ยได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือชาวสวนอยู่แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านนายกและก็พี่ฝนกันเลยสวัสดีครับพี่ฝนครับสวัสดีครับท่านนายกครับพอดีว่าทางเช็คอินสตูลเนี่ยเราได้ไปทราบข่าวมาว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมอะไรนะครับที่จะช่วยเหลือชาวสวนเกษตรกร
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะน้องซีว่าในพื้นที่ตำบลควนกาหลงของเราเนี่ยยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประกอบอาชีพหลากหลายกันไป
ครับ อือฮึ
ก็จะมีเป็นประกอบอาชีพสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันแล้วก็ที่ก็เยอะอยู่เหมือนกันก็คือเป็นอาชีพเกษตรกรก็คือสวนผลไม้นะคะเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ค่ะท่านนายกนะคะนายณัฐภาพงษ์สุวรรณชนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงเนี่ย
ครับผม ครับ เกษตรกร อืมครับ สถานการณ์ <laughs> ครับ ครับ ครับ
ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้เป็นอย่างมากเพราะว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านก็ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดนะก็เลยได้ริเริ่มโครงการขึ้นมาซึ่งเป็นโครงการปั่นชมสวนชวนชิมอิ่มผลไม้แบบ
ครับ โรคระบาด
New Normal เราก็เลยจะต้องมีการจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะคะโดยการช่วยเกษตรกรในการจำหน่ายผลพืชผักผลไม้นะคะผ่านเป็นแบบ
ครับ ครับ ครับ
Facebook Live หรือว่าเป็นการขายออนไลืน์ค่ะน้องซีใช่แล้ว
อ ม แต่ด้วยสถานการณ์ปีนี้ทำให้หลายๆอย่างต้องเปลี่ยนไป
ใช่ปั่นจักรยานเข้าไปในสวนของชาวบ้านค่ะ
ครับ ครับผมในบางสวนก็คือมีผลผลิตหรือว่าผลไม้ที่เยอะอยู่ทางเราก็ได้ไปซื้อผลไม้จากสวนของชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบตรงนี้เราจะมีการเริ่มไลฟ์สดกันวันไหนครับ
ใช่ ใช่แล้ว สำหรับการไลฟ์สดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้จะมีการนำผลไม้จากชาวสวนในพื้นที่ตำบลควนกาหลงไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนมังคุดลองกองนะคะอาอาจจะมีสตอ
ครับ ครับ
อ่าสละค่ะ
อ่า
แล้วก็มาจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดอยู่แล้ว
ถูก อืมคืออยากช่วยชาวบ้านจริงๆครับ
อยากช่วยชาวบ้านจริงๆแล้วก็อาจจะมีการลดแลกแจกแถม แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามค่ะ
อ่า ต้องติดตาม เดี๋ยวให้ท่านนายกได้พูดถึงว่าเราได้มีโอกาสได้มาดูแลตำบลควนกาหลงแล้ว เรามีความรู้สึกยังไงบ้างกับสถานที่แห่งนี้
ในตำบลควนกาหลงเนี่ยนะครับจะมีพื้นที่ที่หลากหลายนะครับจะมีอ่างเก็บน้ำนะครับที่เราปั่นไปเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสตูลเชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงหรือพื้นที่จังหวัดสตูลนะครับได้มาท่องเที่ยวได้มาชื่นชมศักยภาพของตำบลควนกาหลงในโอกาสต่อไปครับ
อยากจะให้พี่ฝนได้เชิญชวนคนได้มาเที่ยวตำบลควนกาหลงสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ พื้นที่เรามีหลากหลาย มีทั้งภูเขา น้ำตก สวนผลไม้นะคะ อยากให้ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ
โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
อันนี้ก็ดีครับ
พี่ฝน เช็คอินสตูลนะครับ จะไปสถานที่ไหนในครั้งต่อไปนะครับ ฝากทุกคนติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับเวลา
ใช่ค่ะวันอาทิตย์ สิบโมง
สิบโมงนะครับ เราจะมีการไลฟ์สดขายผลไม้ช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรกัน
ใช่ค่ะ รับรองว่าราคาถูกแน่นอน
นะครับ อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ของเช็คอินสตูจะแจ้งไปอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี